สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ พบกับผมอีกแล้วนะครับ หนุ่มปรีชาสปาสดนะครับ และ
ผมธนกิจพรหมจิตครับ
ครับผมพี่ธนกิจพรหมจิตนะครับ ตอนนี้ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เกษตรแคตตาล็อกนะครับ เรื่องราวดีๆ เกี่ยวกับสินค้าในเกษตรแคตตาล็อกของเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นสารปรับปรุงดินแท้ช้างให้ภูเขาไฟเอนไซม์ยิ้มแล้วก็มีสินค้าอื่นๆอีกมากมายนะฮะ
ครับ อืม ครับครับ ซึ่งอยู่ในเกษตรแคตตาล็อกของเรานะครับ
ครับ วันนี้ผมได้มายืนคู่กับพี่ธนกิจพรหมจิตนี่ในฐานะที่เป็นประธานบริหารทางภาคใต้เลยทีเดียวนะครับ
ครับ ครับผม ครับ
นะฮะได้ลงพื้นที่ทาง จังหวัดทางภาคใต้นะฮะไม่ว่าตั้งทั้งหมดสิบสี่จังหวัดเลย
ครับ อ่า ผมเดินมา สิบสี่ จังหวัดนะครับ เดินไปทุกจังหวัดจริงๆครับ วัน
ครับ
วันนี้เรา เราเดินเต็มเต็มเต็มพื้นที่จริงๆครับ
ครับ
อ่า หวังว่าเกษตรแคตตาล็อก ก็น่าจะเป็น อ่า ที่ชื่นชอบของ อ่า ชาวเกษตรทางภาคใต้นะครับ
ครับเรื่องราวในเรื่องของเกษตรแคตตาล็อกในพื้นที่ทางภาคใต้นี้นะครับ สินค้าที่นิยมกันมากๆนะฮะและที่ใช้กันอยู่หลากหลายเต็มทุกพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นสวนปาล์มสวนยางที่ผมเอง
ครับ
แล้วก็พี่ธนกิจเองได้ลุยลงไปบุกเบิกถึงที่สวนนะฮะไปพบผู้ใช้จริง
ครับ
คนใช้จริง แล้วก็เป็นตัวแทนจำหน่าย
ครับ
แล้วก็ผู้จัดการแต่ละเขตด้วยนะครับ
ครับครับ มี มี ตอนนี้ก็ขยายพื้นฐานการ อ่า ตลาดออกไปเยอะครับ
ครับ
สิบสี่ จังหวัดภาคใต้เนี่ย เราคุมไว้หมดแล้วนะครับพื้นที่ตอนนี้นะครับ
ครับ
อ่า ก็ถือว่าเป็นมิติใหม่ของเกษตรแคตตาล็อก
ครับ
ซึ่งเป็นผู้ผลิตช้างให้ภูเขาไฟนะครับ
ครับ
อ่า มาสู่พี่น้องชาวใต้นะครับ วันนี้พี่น้องชาวใต้ก็ยินยอมพร้อมรับ กับเกษตรแคตตาล็อกของเรานะครับ
ครับนี่ก็เป็นอีกเรื่องราวหนึ่งดีๆนะครับบรรยากาศ ที่เรายืนอยู่ตรงนี้ฮะก็เป็นริมทะเลนะฮะของที่อำเภอขนอมนะฮะ
ครับอันที่นี่อำเภอขนอมครับจังหวัดนครศรีธรรมราชครับ
ครับ ครับ
อ่า ซึ่งผมจะ ทำจังหวัดนครศรีธรรมราชเป็นโมเดลของเกษตรแคตตาล็อกของเราครับ
ครับ ครับ
โมเดลของนครศรีธรรมราชก็คือ ตอนนี้เราขยายตัวแทนจำหน่าย จุดกระจายสินค้าไปทั่วทั้งจังหวัดครับ
ครับ
ตอนนี้เราเรากระจายไปทั้งจังหวัด
ครับ
แล้วก็มีจุดกระจายสินค้าทุกอำเภอทุกพื้นที่
ครับ ครับ
ยี่สิบสาม อำเภอกับหนึ่งกิ่ง
ครับ
วันนี้เราขยายไปหมดแล้วนะครับ
พูด ครับ พูดง่ายๆก็คือว่าถ้าถ้าในทางภาคใต้เนี่ย
ครับ
จังหวัดนครศรีธรรมราชเนี่ยเป็นจุด center ใหญ่เลยนะ
เป็นจุด center ใหญ่ของ
ครับ
อ่าบริษัทของของพวกเรานะครับ
ทางภาคใต้เลย ครับ ตรงนี้นะฮะในจังหวัดนครศรีธรรมราชไม่ว่าจะเป็นสวนปาล์มสวนยางนะครับสวนทุเรียนแล้วก็พืชอื่นๆนะฮะที่ว่าใช้กัน
ครับ
สินค้าของเราเนี่ยใช้กันเยอะแยะมากมายเลย
ครับ
เราได้ลงพื้นที่ตรงเนี้ยนครศรีธรรมราชนี่เกือบเต็มพื้นที่นะพี่นะ
เกือบเต็มพื้นที่แล้วครับตอนนี้เราขยายไปเกือบ
นะครับ ครับ
ทุกอำเภอของของจังหวัดนครศรีธรรมราชครับ
ครับ โดยการบริหารงานของพี่ธนกิจพรหมจิตนี่เอง
ครับ
ซึ่งเป็นในฐานะประธานภาคใต้ดูแลสาขาภาคใต้ของเราด้วยเป็นประธานบริหารบริษัทไทยกตัญญูสาขาภาคใต้นะครับ
ครับ นะครับ
ก็ดูแลทั้งหมด
อ่า
สิบสี่ จังหวัด
ครับ ถูกต้องครับตอนนี้เราเปิดสาขาสำนักงานสาขาอยู่ที่ตลาดบ้านในนะครับ
นะครับ ครับ
อ่า อยู่อยู่บริเวณ อ่า กาญจนดิษฐ์อำเภอกาญกาญจนดิษฐ์จังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ
ครับ
เราเปิดสาขาที่นั่น เปิดเป็นเหมือนสำนักงานใหญ่ของบริษัท
ครับ
นะครับ แต่มันเป็นสาขาของบริษัทแค่นั้นเองครับ
ครับ ก็คือเป็นสาขาย่อยของบริษัทไทยกตัญญูนะครับ
ครับ
แต่สำนักงานใหญ่ก็อยู่อยู่ที่กรุงเทพ อันนี้ก็เป็นสำนักงานอีกสำนักงานหนึ่งซึ่งอยู่ที่อำเภอกาญจนดิษฐ์จังหวัดสุราษฎร์ธานี
อ่า อยู่ ครับ ครับ ซึ่งพวกเราสามารถที่จะไปใช้บริการทางด้าน เอ่อ เอกสาร ทางด้านข้อมูลข่าวสาร
ครับ
ทางด้านสินค้า
ข้อมูลสินค้านะฮะ
อ่า แล้วก็
เป็นจุดรับสินค้าด้วย
จุดรับสินค้าด้วย แล้วก็ที่สำคัญก็มีห้องประชุมเป็นของตัวเองนะครับ
ครับ
ห้องประชุมนี้เรียบร้อยพร้อมสรรพสำหรับพวกเราทุกท่านนะครับ
ครับ ก็ฝากถึงผู้ที่สนใจที่จะเป็นตัวแทนจำหน่าย หรือแม้กระทั่งผู้ที่สนใจจะใช้นะครับ ก็สามารถติดต่อได้ทางสำนักงานใหญ่นี้ หรือทางพี่ธนกิจได้
ครับ
เดี๋ยวผมก็จะให้พี่ธนกิจฝากเบอร์โทรนิดนึงนะครับ
ครับ
ใครที่สนใจจะเข้ามาร่วมงานกับเราต้องมีคุณคุณสมบัติอย่างไรแบบไหนนะฮะ
อ่านะครับ เอ่อ คุณสมบัติของการเป็นสมาชิกเป็นสมาชิกของเราก็คือนะครับ เราต้องสมัครก่อนนะครับ
ครับ
คุณสมบัติก็คือซื้อมาหนึ่งกระสอบ ค่าสมาชิกอีกหนึ่งร้อยห้าสิบบาท
ครับ
ก็เป็นแปดร้อยสามสิบบาทครับ
ครับ
อันนี้พวกคุณก็เป็นสามารถเป็นสมาชิกของบริษัทเราได้แล้วนะครับ
สามารถซื้อใช้เองในเกษตรแคตตาล็อกด้วยนะฮะไม่ว่าจะเป็นสินค้ายาฆ่าหญ้ายาฆ่าแมลงนะฮะ
ครับ ครับ
ฮอร์โมนต่างๆจุลินทรีย์ตัวฆ่าเชื้อราในนี้เรามีครบเลย
ได้ได้ มีครบครับ มีครบในในเกษตรแคตตาล็อกของเราครับมีครบทุกอย่างครับ
ครับ ครับในเกษตร อันนี้ก็ถือว่าเป็นความพร้อมนะครับของบริษัทไทยกตัญญูของเรานะครับโปรเจกต์เกษตรแคตตาล็อกนี้
ครับ
ราคาในการสมัครสมาชิกนะครับ เราขอบอกว่าสารปรับปรุงดินแท้ช้างให้ร้อยเปอร์เซ็นต์หนึ่งกระสอบในราคาหกร้อยแปดสิบบาทเท่านั้นนะฮะแล้วก็ค่าสมัครสมาชิกคุณจะได้รับ
ครับ แคตตาล็อกหนึ่งใบครับ
ค่าสมัครอีกหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเป็นเงินแปดร้อยสามสิบบาท
หนึ่งชุด ครับ แค่นี้ครับ
การจ่ายแค่นี้
แค่นี้
และมีอีกนิดนึงไปจ่ายตังค์ที่เซเว่นเสียค่าบริการยี่สิบห้าบาท
อ่า ยี่สิบห้าบาท
คุณจะได้ระบบเว็บไซต์ของตัวเองนะฮะได้แคตตาล็อกไปหนึ่งเล่ม
ครับ อืม
ทำการตลาดหรือการจะซื้อใช้เองได้เลยนะฮะ
ครับ และหลังจากนั้นคุณก็ได้รับสินค้าได้ซื้อสินค้าในราคาที่ต่ำกว่าในนามสมาชิกของบริษัทครับ
ครับ ครับสินค้าที่เรามีอยู่ในแคตตาล็อกนี้ก็คือสินค้าหลากหลายที่มีอยู่ตามร้านขายปุ๋ยขายยาทั่วไปนะฮะแต่ว่าซื้อของเราในแคตตาล็อกนี้เราจะได้เงินทอนคืนหรือเรียกว่า
ครับ
kickback นะครับ
ครับถูกต้องครับ ถูกต้อง
อันนี้ก็เป็นโปรเจกต์ดีๆที่เรามาฝากพี่น้องชาวเกษตรกรพี่ธนกิจฝากเบอร์โทรนิดนึงครับพี่
ครับ ครับผม อ่า ท่านผู้ใดสนใจนะครับ วันนี้เกษตรแคตตาล็อกของเรามาลงมาที่ใต้ครับ ลงมาที่ภาคใต้นะครับ ท่านก็สามารถติดต่อที่ตัวผมได้ตรงเลยนะครับ ผมธนกิจพรหมจิตครับ เบอร์โทร ศูนย์ แปด เจ็ด แปด เก้า ห้า แปด เก้า เจ็ด ศูนย์ นะครับ เบอร์นี้ได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ
ครับนี่ก็คือฝากถึงพี่น้องทางภาคใต้ที่สนใจนะครับ
ครับ
ก็ติดต่อที่เบอร์ด้านล่างนี้เลยนะครับ
ครับ
แล้วเดี๋ยวเรามาพบกันอีกครั้งหนึ่งที่สาขาใหญ่ภาคใต้ตอนที่เราเปิดเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วนะครับ
ครับ ครับ ถูกต้องครับ
สำหรับนี้ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับพี่แล้วเดี๋ยวคอยติดตามภาพเหตุการณ์ต่างๆ
ครับ
ไม่ว่าเราจะเป็นลงสวนปาล์มสวนยางนะครับ ที่เราได้ไปถ่ายทำไว้
ครับ
ซึ่งเป็นทีมงานพี่ธนกิจทั้งนั้นเลย
ครับถูกต้องครับ
นะฮะ เราจะให้คุณผู้ชมได้ติดตามคอยดูกันว่าเขาใช้ยังไงเขาใช้แบบไหนได้ผลดีจริงไหมนะครับ คอยติดตามกันนะครับในการของเราสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณพี่ธนกิจมากๆนะครับ
ครับผม ครับ ไม่เป็นไรครับ
ขอบคุณพี่ธนกิจมากครับ
ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ